พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะ เปิดเผยว่าครม.ได้มีมติรับทราบโครงการของขวัญปีใหม่ของมหาดไทยค่ะ มีทั้งหมดเนี่ย 9 ชิ้นด้วยกันนะคะ ภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน เพื่อคนไทย happy เมืองไทย healthy ปี 64 นะคะ ก็จะมีนี่โรงรับจำนำทั่วไทย ลดดอกเบี้ยค่ะ ตลอดปีเลยนะคะ ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 64 กำหนดดอกเบี้ยไม่คิดดอกกรณีเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท 2 เดือนแรก หลังจากนั้นคิดดอกเบี้ย 25 สตางค์ต่อเดือนค่ะ แต่ว่ากรณีเงินต้นเกินกว่า 5,000 ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 1% ต่อเดือนนะคะ และสำหรับผู้มาใช้บริการตั้งแต่มีนาคมถึงธันวาคม ก็จะต้องลดหลั่นกันไปอะค่ะ กรณีเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท ดอกเบี้ยก็คือ 0.5% ต่อเดือน กรณีเงินต้นมากกว่า 5,000 ดอกเบี้ย 1% ต่อเดือนนะคะ 2 ค่ะ ส่งเสริมสุขภาพดีวิถีใหม่นะคะ โดยกรุงเทพมหานครส่งเสริมการบริการทางการแพทย์เชิงรุกในโรงพยาบาลสังกัดกทมนะคะ มีการพัฒนาระบบโมบายแลบจัดยาไปมอบให้กับที่บ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะ
อ๋อเยอะแยะเลย
มีของขวัญเยอะแยะมากมาย